ครับ นี่เป็น <coughs> วันที่สามของรายการครับ วันนี้เราแข่งกับดีมสตาร์ครับวันนี้เป็นลีกรุ่นอายุสิบเอ็ดปีครับ นี่ครับวันนี้โค้ชวางเกมปรับเกมใหม่ครับวันนี้ สตาร์ทนะครับวันนี้เอาปุนโนกับแจ็คอยู่หน้าครับกลางเป็นเมฆครับ กลางเป็นเมฆ เอ่อตอนนี้ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ครับรับสายไม่ได้นะ นะครับแบ็คแบ็คซ้ายเป็นจุ๊บครับแบ็คขวาเป็นฟีฟ่าครับ แล้วก็ เซนเตอร์เป็นแดนครับโกเป็น เคนโดครับ วันนี้โค้ช โอ้ โหตัวนี้ตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> โอ้ยตัวนี้ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห อันนี้เคนโดมาครับไม่เนี่ยไม่มีปัญหาครับ ดีครับเราบังไว้ครับเป็นลูกทุ่ม อ๋อเป็นลูกเตะมุมของเราครับ นี่เราบุก เป็นลูกทุ่มของ Dream Star ครับ โอเคครับลูกนี้เขาเตะสูงครับ ไม่เป็นไร Dream Star นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ ไม่เป็นไรครับนี่เพิ่งหนึ่งนาทีสองนาทีครับ ครับ
อย่าลงไป อย่ารอบอลนี่ลูกอย่ารอบอลอย่าลงอย่ารอบอล
ลูกทุ่มของเซเว่นครับ นี่ดรีมสตาร์นำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ลง ลง
ตัดสินใจเตะออกครับ เป็นลูกทุ่มของ Dream Star ครับ
ลง วิ่ง วิ่งดิ ไปจะลงไป
นิดเดียวฮะลูกนี้ตกวิ่งเร็ว หนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับตอนนี้
ลง หนีหนีตัวประกบหน่อยสิลูกหนีตัวประกบหน่อยเออ ใจ
เข้าเลยเข้าเลย
พี่ นั่นแหละ
โอ้กลางโกเลย โอ้โหเคนโดยังปัดไม่ได้ครับ โอ้โหหน้าโกเลยอ่ะโอ้โห เคนโด เซฟไปได้ครับเป็นลูกเตะมุมครับ นี่ดูเดือดตั้งแต่เกมแรกเลยนะ
ลม รับไปรับไป นั่นแหละพี่โอ้โห ง่ายง่ายง่ายเออพี่
Support ปุโน support โอเคครับ
ลมจับบอลนิ่งๆหน่อยลูกจับบอลนิ่งๆหน่อย เสียเสีย เสีย
ปุโนนำหน้าไปเลยปุโนไป เชือกรองเท้า อ้าย โอ้โห
ไม่ตาม
ปัดชนคานนะครับ
บอลใจดี
โอ้โหลูกนี้
ไม่มีการตาม
โอ้โห โอ้สวยงามนะโกเขาก็เซฟไว้สวย ในดีมสตาร์นำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
หนีดิจะล้มหนีดิ อย่าอยู่เฉยๆ ใจใจ ล้มหนีออกหนีหนีออก
โอ้โหลูกนี้ฟ้าสวยงาม
ไปทางข้างๆดิลูก
ฟ้าดีฟ้าดีฟ้าดีดีสวย โอ้ มัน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 วันนี้ เล่นกันสนุกครับ
ล้มหนีหน่อยหนีหน่อยหนีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่นใจมั่นใจ คนเดียวเคลียร์ดิเอ้ย
ลมนิ่งๆหน่อยลูกนิ่ง
แม่นยำลูกปุโนแม่นยำแม่นยำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วดีแล้วนิ่งๆนิดนึง นั่นแหละอ่ะไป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 
คุยกันลูกเรียกกันลูก เข้าเลยเข้าเลย ปุโนอ้อมบอลหน่อยแม่นยำ แม่นยำลูกปุโน
นั่นแหละ
เอาคืนเอาคืน
เข้าคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
โอ้ยลึกไปนิดนึงครับ
โยกโยกหน่อยสิลูกโยกหน่อย นั่นแหละของเราแล้ว จังหวะแรกลูกจังหวะแรก
โอ้วันนี้เมฆเล่นดีมากเลยประกบติดทุกลูก
จังหวะแรกอ่ะ
โอ้ฟีฟ่าสวยงามสุดยอด คุณโนไป คุยกันคุยกันหนึ่งสองไป สวยงามโอ้ยปิดนิดนึง เก็บก่อนเก็บก่อน เบาไปนิดนึงครับ ดีนะครับวันนี้ก็โอเคโอเคโอเค เกมแรกนี่วิ่งไล่ขนาดนี้กันเนี่ยสนุกครับ เล่นดีทั้งสองทีมนะวันนี้นะ ไปเองได้ไปไปได้ไป
เดี๋ยวของเจอาแล้ว
ใครช่วยใครช่วยเรียกกันคุยกัน
เดี๋ยวเราไป
ดีฟีฟ่าเยี่ยม
จ่ายแล้วก็ไปที่ลูก
เออวันนี้เล่นดีครับวันนี้เล่นเล่นดีนะครับ ชัดครับ แฮนด์บอลนะครับ โอ้วันนี้เล่นดีกันครับวันนี้โอ้ใช้ได้เลยสุดยอด วันนี้เด็กเราเปลี่ยนจากเมื่อวานเลยนะ
ใจใจง่ายๆเออพี่พีง่ายๆ
โอเคครับดีมากฟีฟ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดีละดีละ เดี๋ยวง่ายๆมาเออ เข้าก่อนพี่พี่เข้าก่อน
เยี่ยมเลยเอาแล้ว ลูกแม่จ๋าลูกแม่จ๋าเลี้ยงทะลุกันไปลูกแม่จ๋านี่นี่จุ๊บนะครับจุ๊บนะครับ บอลซ้ายอ้าวหนึ่งต่อหนึ่ง จะได้เข้มข้นขึ้นหน่อยเล่นกันสนุกนะครับคู่นี้ โอ้ โอเคครับ วันนี้เล่นกันดีครับสนุกนะครับคู่นี้ ตั้งใจเล่นกันทั้งสองทีมดีครับ
บี้บี้หัวไหล่ชนเออ นั่นแหละ ว่างแล้วว่างแล้วจ่ายก่อนนี้
ดีครับ เมื่อวานนี้เราก็จะปล่อยๆนะวันนี้โค้ช อบรมแล้วก็เปลี่ยนแผนการเล่นใหม่นะครับให้เข้าบอล ให้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้
ไปไปไป อย่าอย่าอย่าลอยกันไปดิอย่าลอยกันไปเอาไหม อย่าทำได้อย่าทำได้นั่นแหละ
แกนครับไปจุ๊บครับ
เข้าก่อนเข้าก่อน
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ โอเคครับโดนจิ้มไปก่อนครับเป็นลูกทุ่มของเราครับ โอ้วันนี้ เล่นดีครับวันนี้สเต็ปออก จ่ายบอลเร็วเมื่อวานจ่ายบอลช้าครับ ไปคุณโนครับ คุณโนคืนมาครับ แจ็คครับ เล่นดีครับวันนี้สนุกครับตั้งใจเล่น หนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งประตู
ไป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 
มองหลังด้วยมองหลังด้วย
อย่าเข้าบอลดีๆลูก
โอ้ยไม่เข้าเท้านะครับลูกนี้รีบ กลัวเขาจะเข้าชาร์จนะเลยรีบเตะไปก่อนปิ้นออกขวาไปครับ อ่าแม่จ๋ามาแล้วตะกี้ลูกชายนะ
เริ่มสลับกันหน่อยอย่าให้เขาจับตัว
ลูกชายตีเสมอให้ไปแล้วนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะจุ๊บลากขึ้นมา
นั่นแหละไปเลย
ตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเซเว่นซ็อกเกอร์กับดรีมสตาร์ครับวันนี้คู่นี้เล่นกันสนุกฮะ ดีครับวันนี้เล่นกัน
เจียเจียขบวนบน กล้าหน่อยเจียกล้าหน่อย
สวยงาม เอาแล้วนี่จุ๊บเห็นไหมจุ๊บเสียบแล้ว โอ้เล่นกันบูจริงวันนี้มันต้องอย่างนี้นะเออ
ไปไปฉลองวิ่งออกห่างดิ
โอเคครับดีครับบล็อก เป็นลูกทุ่มของดรีมสตาร์ครับ
เล่นบอลเจียดูบอลดูบอล
ครับ แล้วลูกทุ่มของดรีมสตาร์ครับ เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ วันนี้เล่นดีครับวันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับเมื่อวานนะ
ไปหนีหนีหนี เจียใจดิใจดิ เจียไม่ได้ไกลเกินไปจ่ายด้วย
ดีครับไปที่เมฆครับ โอ้ย ไม่เข้ากรอบครับอ่าหมดครึ่งแรกครับ
จะลม
เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้
แปรแปรแปร
วันนี้สุดยอดเลย โอ้โหวันนี้ เล่นดีกันมากเลยวันนี้วันนี้ ไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานมันมันเหมือนกับตื่นเต้นนะ อ่าวันนี้โค้ชปรับแผนปรับอะไรใหม่ครับดีมากเลยวันนี้ โอเคครับ ปิดก่อนคลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่นะครับครับ